จากคดี กำนันนก มาต่อด้วย คดี บุกบ้าน บิ๊กโจ๊ก และท้ายสุดในขณะนี้ เมื่อวันซืน เป็นกรณีของ เด็ก อายุ 14 เข้าไป ในห้างสยามพารากอน แล้วก็กราดยิง มีบาดเจ็บหลายคนแต่ ที่จริงๆแล้วเสียชีวิต 2 นับว่าเป็นกรณี สะเทือนขวัญ และ ข่าว ทุกสำนัก เสนอแต่ข่าวของ เด็กวัย 14 นี้ มันเกิด อย่างนี้ได้อย่างไร ถ้า พิเคราะห์แล้ว มันก็หนีไม่พ้น ที่ว่า ผู้ปกครองจะต้อง รับผิดชอบ มันมี ใน วิชาภาษาไทยอยู่ สมัยหนึ่งแหละที่พูดมันมีเรื่อง พ่อแม่ รังแกฉัน มันก็คงจะเข้าทำนองพ่อแม่ รังแกฉันนี่แหละ คือ ถ้าวิเคราะห์ ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากประสบการณ์ของคนที่เคยพบ ประสบการณ์อย่างนี้ เด็ก พูดกันที่จริงแล้ว เด็กผู้ชาย เห็น ทุกราย ก็ชอบที่จะ เล่นปืน เล่นปืนขนาดไหนขนาดบางคนตั้งลูกหลานให้ชื่อ ปืนเลยแต่ ดีละส่วนดีเพราะว่าปืนก็คือ เป็นอาวุธป้องกันตัว กว่าจะ เล่นปืนจริงไม่ได้มันก็ เล่นเกมก่อนเกมที่ ยิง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  แล้วเด็กติดเกม ถ้า ติดหนักๆเข้า มันก็ ฝังไว้เลยมันถ้าเล่นกันเป็นวันเป็นวันวันคืนคืนนี้ มันก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วมันเปลี่ยน สมองเปลี่ยนระบบความคิด ใน ในส่วนลึกอะของจิตใจมันฝังเข้าไปในบางที ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกด้วยซ้ำ การที่ เล่นเกม บางครั้งก็เกิด อาการหลอน เขาคงจะงงๆว่าเอ๊ะ เขาเล่นเกม หรือว่า เรื่องจริงเนี่ย จริงหรือฝันไป แต่ที่ทำไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงซะแล้ว มี คนตายจริงๆ มันไม่ใช่ในเกม จึงไม่ใช่ว่าจะน่าไว้วางใจ ก็ต้องติดตามกันต่อไป ว่า ผล ท้ายสุดจะเป็นอย่างไร แล้ว ผู้ปกครองจะรับมืออย่างไร หรือ จะตัดหางปล่อยวัด